เป็นไงมาเรียนคลาสวันนี้เป็นยังไง
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
มาเรียนคลาสสดวันนี้เป็นยังไงคุณกัญญาพัฒน์มันทำให้คุณกัญญาพัฒน์มีชีวิตขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ชีวิตที่สวยงามขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ความสุขความสุข
อ๋อตอนนี้ ของ
เอาความสุขก่อน
ความสุขเหรอคะเพราะว่าปกติก็ความสุขอยู่แล้วค่ะ พอยิ่งมาเจออาจารย์แล้วตอนนี้ประมาณ
โอ้โห แสดงว่าคุณเป็นบุคลิก
อ่า
บุคลิกของคุณเป็นบุคลิกที่ แบบว่า
ใช่ค่ะ
จะสุขตลอด โอเค สุขตลอด โอเคเยี่ยม
ใช่ค่ะ ถ้าใครอยู่ด้วยแล้วจะมีความสุขค่ะ
ถูกต้องไม่น่าล่ะคุณมีคุณมี boyfriend จากต่างชาติ รู้แล้วว่าทำไม อ่าว่าทำไม รู้แล้วว่าทำไม I know I know why why you have a great friend from the abroad ทำไมคุณมีเพื่อนที่ดีจากต่างชาติ โอเค
ค่ะ ค่ะ
อ่า they อ่าเขาว่า he can both your friend both your boyfriend friend เขาเป็นได้ทั้งเพื่อน และก็คู่รัก เข้าใจไหมครับ and uh, a great couple คือเป็นคู่รัก
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นได้ทั้งเพื่อนและคู่รักนะครับ ได้ตลอดเลยทั้ง
ค่ะ ค่ะ
no matter ไม่ว่าคุณจะ happy or sad ไม่ว่าคุณจะมีความสุขหรือเศร้า เขาจะอยู่เคียงข้างคุณ he will beside you only forever เข้าใจยังครับเขาจะอยู่
โอเค I hope so.
yeah <laughs>
<laughs> I hope so.
I hope so แล้ว I hope so ไม่มั่นใจแล้วไม่เอาแล้ว I hope so for sure พูดสิแน่นอน พูดแน่นอน พูดแน่นอน
<laughs> For sure.
ชัวร์ไม่เอา
For sure.
ห้ามห้ามชัวร์ต้อง for sure
For sure.
เออ for sure
For sure.
อ่า for sure
Yeah.
For sure.
แน่นอน อย่างนี้เราจะพูดถอยหลังต้องห้ามถ่อมตัว
For sure.
for sure อ่าต้อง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 เอาหน้าให้เห็นเลยว่าแน่นอนฉันมั่นใจ
<laughs> For sure. ค่ะ ค่ะ
Who care ใครแคร์ล่ะบอกว่าอย่างนี้ Who care พูดสิ
<laughs> Who care? Who care? Who care?
เออเป็นไรเออได้ยิ้มเลยสุดยอดเลย สนุกไหมอาจารย์กระตุ้นการพูดเรา
ค่ะ
คุณกัญญาพัฒน์
สนุกมากค่ะ ตอนแรกอายนะคะ อาจารย์แบบว่าเป็นคนแบบว่า
อย่าไปอายอายทำไมอายไม่ใช่พ่อแม่เรานะอายไม่ใช่พ่อแม่นะ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้คืออ่าอาจารย์ทำให้ไม่อายอะค่ะ
อ๋อสุดยอดชอบมาก
เป็นกันเองมากเลยอะ
ชอบชอบ
ค่ะ
อาจารย์เพิ่งเรียนภาษาอังกฤษได้ปีเดียวนะ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงในชีวิต
โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะแต่ว่า
คืออาจารย์เนี่ยก็เป็นครู แต่ว่าเป็นครูไม่ได้สอนภาษาอังกฤษ อาจารย์เป็นครูที่สอนคณิต
อื
และอาจารย์จะมีเวลาที่ไหนมาเรียนอังกฤษ
ม อ๋อ
ก็เลยบอกว่าพอดีมีเพื่อนอยู่หลังบ้านเป็นฝรั่งก็เลยว่าถ้าไม่เรียนก็คุยกับเขาไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเรียนแบบ
ใช่ค่ะ
เรียนแบบเป็นตายอ่ะ เราเข้าใจไหมเป็นกับตายมีค่าเท่ากันอ่ะคือเรียนหนักหนึ่งปีอาจารย์เรียนหนักเป็นกับตายมีค่าเท่ากันคุณเข้าใจไหมเป็นกับตายไม่ต่างกันอ่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ โอ้ว้าว <laughs> เมื่อก่อนเคยผ่านนะภาษาอังกฤษแต่ว่าไม่ชอบไงคะไม่พอมาประมาณสักสองปี รู้สึกว่าเราอยากเดินสายฝออะค่ะ
อย่า อ๋อถูกต้องคุณไปถูกทางแล้วสายฝอเพราะสายฝอมันเป็นขายที่ตลาดขาดแคลนของคนไทย
ค่ะ <laughs> <laughs> แล้วก็เลยเพิ่งแบบว่าเรียน YouTube มั่งอะไรมั่งก็มีเรียนคอร์สสองหมื่นกว่าบาทแต่ก็แบบว่ามัน
อืม
อืม
มันไม่มีชีวิต มันเป็นแบบ
ใช่ค่ะมันแบบเขาสอนแบบเขาไม่ได้มาสนทนาไม่ได้อะไรโน่นนี่นั่นนะบางโรงเรียนนะคะ
อืม ก็คุณยุพินไงไปจ่ายมา
เคยเรียน
จ่ายมาแล้วมาก่ายหัวก่ายหน้าผากโอ้ยเงินก็หมดไปแล้ว งานก็ไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำ
ใช่
เงินก็ไม่ได้ อังกฤษก็ไม่ได้ กูไม่เอามาแล้วฝรั่ง
ใช่ค่ะอาจารย์คือเขาก็ไอตัวไอตัวอย่างรอเรือรอลิง
ไม่มีกูก็ไม่พูดไปแล้วล่ะกูจะทำงานหากินไป ตอนนี้คุณยุพิน ใช่ ตอนนี้คุณยุพินบอกว่าโอ้ยภาษาอังกฤษจิบจิบมันง่าย
ตัวเอล
คุยแบบฝรั่งรักหลายเท่าจากเคยรักหนึ่งเท่าตอนนี้เป็นร้อยเท่าแล้ว
<laughs> ใช่ก็ถึงว่า ฟังฟังอาจารย์จากตอนที่ว่าสอนคุณยุพินนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ชอบมากเลยอ่ะ
อันนั้นคือความจริงนะ
<laughs>
อันนั้นไม่ได้เมคขึ้นนะอันนั้นคือความจริงนะเราให้ฟังเลยความจริงเกิดขึ้นไม่ได้สร้างวิดีโอมาให้ชอบด้วยนั่นเข้าใจป่ะเอาความจริงให้ฟัง
ค่ะ อือหือ อ๋อค่ะ
สะท้อนปัญหาเขาเรียกว่าสะท้อนปัญหาให้เห็น
อืมอย่างคุณยุพินตัว ที เอช แล้วก็ตัวตัว R ตัว L อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะบาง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 อาจารย์ที่เขาสอนมาเขาจะไม่ได้ให้เขาจะไม่ได้เน้นตรงตัวนี้อะค่ะเขาจะไม่ได้สอนเราต้องออกเสียงต้องใช้ลิ้นต้องอะไรอย่างนี้มันไม่มีอะค่ะอาจารย์
อืมไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเราไม่มีตรงนั้นหมายถึงฝรั่งไม่รู้เรื่องฝรั่งไม่รู้เรื่อง
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับแล้วรู้ไหมฝรั่งไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ อือฮึ
มันต้องปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนใหม่
ก็ถึงต้องพยายาม
ปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอน
อือฮึ จ้ะค่ะ
การปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนคืออาจารย์ต้องเข้าไปคลุกคลีกับฝรั่ง อาจารย์ต้องถึงจะรู้ปัญหาฝรั่ง
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็จะไปลอกเรียนวิธีของฝรั่งมาสอนพวกเรา เข้าใจยังเออ มันต้องมีวิธีการไปเอาความรู้เขาเรียกว่าไปปีนป่าย
ค่ะค่ะค่ะ ใช่ก็เน้นฟังบ่อยไง <chuckles>
ใช่ไปปีนป่ายชอบการสอนอาจารย์ไหมชอบไหมครับ
ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
ฟานสุดยอดจัง
<chuckles>
ขอบคุณมากขอบคุณที่ชอบนะครับนะ
อ๋อ <laughs> ยินดีค่ะ
ของคุณก็ไม่แพ้คุณกันคุณกันแต่เขาไม่พูดเขายิ่งชอบนะคุณกัน
อืม <laughs> ต้องพูดค่ะต้องพูดเราต้องหัดพูดแล้วก็หัดฟังหัดคิดโน่นนี่นั่นพยายามต้องคิดเป็นภาษาอังกฤษมั่งอะไรมั่งอะบางทีเวลาคุยกับเพื่อนก็ค่ะ
เออ สุดยอดเก่งนะ คุณกัญญาพัฒน์เนี่ยเป็นคนกล้าแสดงออกแล้วแล้วสไตล์ของคุณทิติยาก็เก่งนะคุณทิติยาก็เก่งคุณอ่าคุณกันก็กล้าพูดแล้วแต่ก่อนคุณกันเขาเขาแบบว่าปากเขามันตายเข้าใจปะเข้าใจไหมคุณกัญญาปากตายปากเขาเพิ่งมีชีวิตมาสัปดาห์นี้แหละเขามีชีวิตปากเขา
ใช่ค่ะเป็นคนมึน <chuckles> อืม อ๋อเดี๋ยวก็เก่งค่ะเดี๋ยวก็เก่ง
เพิ่งได้รดต้นไม้พรวนดินกันมารดต้นไม้พรวนดินกัน
<chuckles> ไม่ค่ะอาจารย์คิดว่าคนบ้าคนบ้านเราอ่ะส่วนมากจะอายไม่กล้าพูดไงคะ
กะว่า
ใช่ใช่ใช่
คือเขาเขาคือคือคุณฟังผมดีนะ
ใช่ไหมคะใช่ค่ะคือ
ใช่ใช่
คุณฟังผมดีๆคุณกัญญาพัฒน์
เราแบบว่าเรากลัวฝรั่งแบบว่าแบบว่าโอ๊ยกลัวฝรั่งเขาฟังเราไม่ออกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คุณกัญญาพัฒน์ฟังดีๆคนบ้านเราไม่ได้อายคนบ้านเราไม่ได้อายแต่มันไม่มีไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเขาไม่ได้อายครับ
ค่ะ
อ่า
เขาเริ่มต้นไม่เป็น
อืม
พอคนที่เริ่มต้นไม่เป็นมันไม่มีทางที่จะไปได้หรอกเหมือนคุณทำอะไรไม่เป็นยังไงมันก็ไม่ได้
อ๋อ
เขาไม่ได้อายเขาเขาเก่งครับคนบ้านเราเขาเก่งเชื่อผมเขาไม่ได้อาย
ใช่ค่ะ อือฮึ อืม
เขาไม่ได้อาย
คนบ้านเราฉลาดฉลาดกว่า
ถูกเขาไม่ได้อาย
เอ่อที่อื่นนะคะคนอีสานฉลาดมาก
ต้องดูแล้วอ่า
เพียงแต่เราไม่ได้ใช้อ่ะค่ะแต่เราไม่ได้
คือเราก็ฉลาดเหมือนคนอื่นเขานั่นแหละแต่ว่าคนอีสานหลายคนเขาก็ชอบว่าประณามว่า
ไม่ได้ใช้ใช่ไหม โอ้ย
ส่วนหนึ่งก็คือโง่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันกับภาคอื่นนั่นแหละ
โอ้ ไม่จริงหรอกค่ะ
มันก็เหมือนกับเออ
เพอเพอเก่งกว่าด้วยค่ะคนอีสานมีแฟนฝรั่งเยอะแยะ
ใช่ใช่เยอะจริงเดี๋ยวเขาเอาตัวรอดไงเขาเอาตัวรอดไงเขาเอาตัวรอด
อื ม ใช่ค่ะ
มาสร้างบ้านหลังใหญ่เนาะสิบล้านร้อยล้านก็ยังได้เลยเนาะเต็มเลยเออเขาเรียกว่าสร้างเขาเรียกว่าเอาเงินตรากลับสู่ประเทศไทยเราไม่ผิดเนาะเอาเงินตรากลับสู่ประเทศไทย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจาก ใช่ค่ะ
เราไม่ผิดเนาะ
<laughs>
เออเออ
ไม่ผิดไม่ผิดค่ะ
เออ คงไม่ผิดกฎหมายมาตราไหนนะไปเปิดให้ดูหน่อยเผื่อมันผิดมาตราไหนจะได้ระวังไว้
<chuckles> <laughs> ผิดมาตราที่ว่าร่ำรวยผิดปกติหรือเปล่าคะ
เออแบบนั้นก็ไม่ไหวร่ำรวยผิดปกติมันต้องเป็นคงไม่ใช่พวกเราละมั้งร่ำรวยผิดปกติเออมันต้องไปดูกลุ่มอะไรนะ
<laughs> ใช่ค่ะมันต้องมีใช่ค่ะมันมีที่ไปที่มาของ
มันต้องไปดูกลุ่มนักการเมืองแล้ว politics แล้วพวกนั้นเพราะเขาอยู่กับนโยบาย
ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ว่าใครนะแต่ต้องไปดู
อืมค่ะ ค่ะ
ดูดีๆใช่ไหมเออเขาอยู่กับนโยบายเขาอยู่เออ
<chuckles> ใช่
เอาวันนี้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสะท้อนทีละคนก่อนจะปิดคลาสสะท้อนปัญหาให้หน่อยเพื่อจะได้ปรับการสอนครั้งหน้าแบบเจอรอยยิ้มอีกเพราะผมอยากเจอรอยยิ้มครั้งหน้า
<laughs> เจอแน่นอนค่ะ
โอเคสุดยอดสุดยอด
<chuckles> ถ้าฉันถ้าดิฉันเข้ามานี่เจอแน่นอนค่ะยิ้มได้ตลอดอะ
อ่าสุดยอดเลยเยี่ยมมะเยี่ยมจริงๆเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งนาที เป็นยังไงมาวันนี้มาแบบไหน มาแล้วไปใช่ไหมครับหรือยังไง
มาแบบเซอร์ไพรส์เลยค่ะวันเนี้ย
<laughs> ฮะ
<chuckles> พอติดต่อพอ
เออ
contact อาจารย์ปุ๊บ โอ้โหอาจารย์ก็แนะนำให้โน่นนี่นั่นก็พอโอ้โหมันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะได้เข้ามาแบบว่าแชร์ประสบการณ์แชร์อะไรกับเพื่อนฝูงที่นี่อะค่ะเป็นอะไรที่ดีมากจากที่ไม่เคยมีค่ะจากที่ไม่เคยมีแบบนี้เลยเขาไม่เคยแนะนำแบบนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะที่ที่ได้มาเจออาจารย์
สุดยอดวายพูดดีจังพูดยังไงโอ้สุดยอด อืมอืม ฟานสุดยอด ขอบคุณมากคุณครูครูก็ดีใจที่มีลูกศิษย์น่ารักแบบคุณนะคุณกัญญาพัฒน์นะ
<chuckles> ขอบ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณกัญญาพัฒน์คุณรู้ตัวไหมว่าคุณน่ารักมากคุณรู้ตัวไหมว่าคุณน่ารักมาก
โอ้ขอบคุณมากค่ะ <laughs> เอ้ยอันนี้อันนี้อาจารย์อันนี้ไม่ได้ยอตัวเองนะคะคือเพื่อนเพื่อนเขาก็จะพูดแบบนี้ตลอดนะ
ใช่ แน่นอนแน่นอนบุคลิกคุณมันเป็นอย่างนั้นบุคลิกคุณมัน entertain
<laughs>
มันสาย entertain กับสายฝอมันค่อนข้างจะแยกกันไม่ออกแล้วนะ
ค่ะ
สาย entertain กับสายฝอ
<chuckles> ค่ะ <chuckles> หรือว่าเพื่อนเพื่อนมีอะไรก็ติดต่อมาได้นะคะยินดีด้วยยินดีค่ะ
สุดยอดสุดยอดเออเอาคุณกันพูดให้ฟังหน่อยวันนี้เป็นยังไง
ค่ะ
ยิ้มตลอดเลย
อยากฟังคุณการพูดมั่งอะค่ะ
<laughs>
ไม่ต้องอายค่ะไม่ต้องอาย
เอาคุณกันพูด
ไม่พี่พี่คือพี่เรียนสองคอร์สพี่โชคดีได้อีกคอร์สหนึ่งใช่
คงจะ คงจะ
โอ้เขา
ใช่
ไม่
โชคดีนะสองคนเขาโชคดีเด้อ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่พี่โชคดี
เออ
อืม
ได้ได้คอร์สส่วนได้คอร์สส่วนตัวตัวต่อตัวกับอาจารย์เพิ่งเริ่มมา อี พี ห้า
อ๋อ
ทำให้มันมันก็
อืม
ค่ะ
สามารถที่จะทำให้พี่เปิด เปิดสมองตัวเองแล้วก็ยอมรับกับมันเพราะพี่ก็แต่ก่อนก็เป็นคนที่
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นข้าราชการบำนาญทั้งหมดเป็นปีเนี้ยหกสิบค่ะหกสิบ
อ๋อ อ๋อหกสิบยังสวยอยู่เลยพี่
อืม ธรรมดา
หกสิบเอ็ดปีเนี้ยเพิ่ง
ครับ
เนาะ
เกษียณแต่เพิ่งเกษียณเกษียณกันยาที่ผ่านมา
อือ
อืม
ก็
หือ
มันมันเป็นความความฝันของพี่เนาะพี่อยากอยากพูดภาษาอังกฤษ ถ้าใครพูดแล้วมันมีเสน่ห์แต่พี่ก็ไม่ลงอะไรมากมายก่ายกองแต่สุดท้ายพี่ก็ไม่ได้
ค่ะ มันเป็นภาษาที่สวยงามนะคะภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าเราพูดได้ใครพูดได้พี่มีความรู้สึกว่าพี่ศรัทธา
อืมใช่ ความใน mindset ถูก
ค่ะ
เขาไง มันน่ารักอ่ะใครพูดได้แต่ด้วยความที่
อืม
ค่ะ
เราก็พี่ก็ไม่ได้หยุดที่จะพัฒนานะแต่พี่ก็
ใช่ดีมากดีมาก
พยายามไม่พี่ก็พยายามหาคอร์สหาอะไรสารพัดสุดท้ายพี่ก็จบ
ค่ะ
สุดท้ายพี่ก็จบพี่เปลืองเงินมาเยอะแยะหมดพี่ก็จบไม่มีที่ที่ที่พี่จ้างอาจารย์ชาวต่าง
อ๋อ
ที่ผ่านมา
ชาติมาสอนที่บ้านด้วย
อืม
อ๋อ
แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถที่จะที่
อ๋อ
ปลดล็อก
จะเข้าใจเราอะว่าว่าพี่ต้องการอะไรอะ
อืม
ไปไหน
เขาก็จะมาสอน grammar พี่
อ๋อค่ะ
อี เอส เอ็ม อาร์ระดับพี่ก็ไม่คง
ไปเหรอ
อ๋อใช่เนาะจะมา
ไม่ใช่จะไม่ grammar เนาะ
is am are
เออ ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วล่ะ
ใช่ พอสุดท้ายก็
อ๋อ
อ่า พอชั่วโมงที่สองพี่มาเจออาจารย์พี่ก็ คุณบายกับอาจารย์ก็บอกว่ามามาเข้ากลุ่มก่อนมามาเรียนกลุ่มนี้แหละกลุ่มก็เพิ่งเข้ามาลง
อืม
อืม
แต่พี่เพิ่งเริ่มเมื่อ
อ๋อ
ก็ปลายเดือนที่ผ่านมานี่แหละก็ไม่ใช่จะนานไงก็
อืม
ก็
อันนี้ คือนี่ไม่เคยไม่ยังไม่เคยเข้ากลุ่มอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะพอติดต่ออาจารย์ปุ๊บก็คือได้เลยเลยแต่ตัดสินใจไม่ไม่ได้คิดมากแล้วก็คือจะเรียนเลย
โอ้ สุดยอด
อันนั้นมันเป็นความความตั้งใจของเราแต่เราก็โชคดีที่เข้ามาแล้วก็กล้าที่พูดกับอาจารย์ไงแต่อาจารย์ก็ก็ไม่ได้มากดดันเราเราก็เป็นธรรมชาติของเราแต่บาง
อืม
แค่จับ
คน
อืม
เดียวมันก็ร้อง
เวลาจะเข้ามาก็กังวลใช่ไหมนะว่าอาจารย์จะเอาอะไรมาถามเรามาสอนเราทำให้เรากล้าที่จะกล้าที่จะ
อืม
อืมค่ะ
คิดกล้าที่จะพูดกล้าที่จะบอก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ณตอนนี้พี่ก็เริ่มที่จะเปิดตัวเองแล้วก็พยายามที่จะอยู่กับมัน แล้วก็พยายาม
อือฮึ
อืม
ที่จะ แต่งประโยคทำนู่นทำนี่มันก็เริ่มเริ่ม
เออ
อ๋อ
เริ่มดีขึ้นเลยจ้ะก็เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเริ่มตอนนี้ก็เริ่มจะรักกับกับภาษาอังกฤษไปแล้วแต่ก่อนก็คิดว่ามันไม่ใช่ภาษาแล้วทำไมเราจะ
ค่ะ อืม
อืม
ต้องไปอะไรขนาดนั้นถ้ามันไม่ใช่
ค่ะ
อืม
นะตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยด้วยที่ศรัทธาอาจารย์มากกว่าแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
อืม ครับขอบคุณมาก
มันใช่สำหรับพี่ไงพี่ก็เลย
อืม
กลับบ้านอ่ะ
พี่ก็เลยจะต้องอยู่กับ
ช่วยไปช่วยกลับไปช่วย
กับมันแล้วพี่ทำให้ได้
อืม
พี่ทำไอ้นั่น
อ๋อก็ก็ดีเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเดือนหน้าแฟนมาจะอวดจะอวดอาจารย์กับแฟนละ
มันก็ทำให้
โอเคๆๆๆ
อ่า อ๋อเดือนหน้าแฟนมาใช่
เยี่ยมยอด
จะ
ไหม
โอเคเยี่ยมยอด
เดี๋ยวเราจะได้เจอกันเราจะเจอพี่ตัวเมืองตัวเมืองสกลนะ
เดี๋ยววันไหนว่างก็จะ นี้ไม่ว่าง
ค่ะ อ๋อ
อืม
ค่ะ
ก็ติด
ใช่จริงๆแล้วพี่อยู่กรุงเทพนั่นแหละแต่พอพี่
ติดผู้ชายด้วย
อ
เกษียณพี่มาซื้อื
ม
มาซื้อบ้านที่นี่ที่เมืองเนี้ย
อืม
อ๋อค่ะ
บ้านสวน ไปไปมามา
ค่ะ
อืม สุดยอด
อ่าก็
บ้านเราบ้านเราดีที่สุดแล้วสกลนครดีค่ะ
นะเป็นแนวทางที่ดีทั้งสองท่าน สุดยอดมาก
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็ happy happy กับการเรียนแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความสุขแล้วก็กล้าที่จะพูดออกมาแต่ว่าเราต้องบ่อยๆบ่อยๆเราก็
อืม ใช่
อืม
พี่ก็ไม่ได้กดดันตัวเองแล้วค่อยๆเป็น
ต้องให้เวลา
ตอน
ค่อยไป
ให้เวลา
อืมให้เวลา
ให้เวลามัน
ตอนแรกไม่กล้านะบอกอาจารย์ว่าเป็นคนไม่มั่นใจตัวเองบอกอาจารย์
เออ ไม่มั่นได้ยังไงขนาดนี้
ไม่
อาจารย์ไม่มั่นใจตัวเอง
ไม่ใช่คนอื่น
แต่พอมาเจออาจารย์แล้วแบบอาจารย์ไม่ทำให้เราเก๊กไงคะแบบอาจารย์
มันเป็นน้ำมันเป็นเออ
เออ
เป็นกันเองมากเลย
แต่เรียน
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ตัว
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ใช่
อืม มีความสุข
เพราะเป็นคนไม่ที่ปกติเป็นคนที่ว่าไม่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 ได้ไม่ซีเรียสไม่อะไรนะอาจารย์เป็นคนที่
ไปสาม
อืม
enjoy ตลอดอะค่ะ
เข้าใจก็
เหมือนเหมือนพี่
มัน
ถูกแล้วล่ะ
แหละแต่เวลาจะมาเรียนมาอะไรมันทำให้เครียดเองไงมันเป็นคนที่
นั่นแหละทำให้คุณเก่งอังกฤษเร็ว อืม
อ่า
จริงจังซะมากเกินไป
คิดว่านะ
อืม
ใช่
จะต้องเรียนกับอาจารย์ให้เก่ง
สู้สู้ สู้ต่อไป สู้ต่อไป เอาคุณทิติชยา
สู้ค่ะสู้สู้สู้ไปด้วยกันค่ะสู้ไปด้วยกันยินดี
ค่ะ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 
คุณทิติชยาเอาคนสุดท้ายเอาพูดสักหน่อย
ยินดีต้อนรับนะมาสกลยินดีต้อนรับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะค่ะ
จ้า
มาก
คือ เออเอาไม่มีผ้าเย็นไหมเนี่ย
ก็
มีผ้าเย็นไหม
ก็ก็ดีค่ะอาจารย์ก็ดีค่ะอาจารย์ครั้งแรกก็กลัวเหมือนกันพอได้เข้ามาแล้วแบบนี่ที่ครั้งแรกที่อาจารย์ทักว่าเออเห็นตัวหนังสือเยอะแยะแล้วจะกลัวตกใจตกใจจริงค่ะกลัวไป
เออพี่พี่จัดการผ้าเย็นเดี๋ยวหนูเสิร์ฟกาแฟ จ่ายก่อน
อืม
ไม่ทันแต่เหมือนว่าอาจารย์เข้ามาช่วยเข้ามาสอนอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะมันเหมือนเปิดใจมากขึ้นครั้งแรกเริ่มแบบเฮ้ยกูจะได้ไหมอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แต่โอเคค่ะ
อืม กังวลเลยตอนแรกกังวล
มันเป็นมันเป็นความคิดเดียวกันจ้ะความคิดเหมือนกันทุกคนเลยจ้ะเหมือนกันเหมือน
ใช่ไหมคะ
อืม
กันใช่ใช่
หนูเห็น
อืม
พี่พี่ยิ่ง
หนูเห็น
อืมพี่ยิ่งเป็นคนอีโก้สูงไม่เชื่อมั่นในครูไทยอยู่แล้วแ
ค่ะ
อื
ต่สุดท้ายมันก็
ม
ค่ะ
ไปไม่รอดไม่มีใครเข้าใจเราเท่าครูไทยอ่ะจ้ะแต่ตอนนี้คือไม่ได้สนใจว่าใครก็ได้ที่มันใช่สำหรับเราอ่ะเราก็เต็ม
อือหือ
อืม
ใช่ไหมคะ
ที่กับมันแค่นั้นเองเราก็จะมีความสุขจริงๆพี่ป่านนี้
อือ
ใช่
อืม
แล้วพี่
ครั้งแรก
ต้องต้องไอ้นี่แต่สุดท้ายก็คือเราไม่ได้ไม่ได้บังคับตัวเองอ่ะ มันจะเป็นด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
อัตโนมัติใช่มันจะรักของมันเองเราก็อยากจะทำอยากจะคุย
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะมันจะดีขึ้นมันจะดี
ใช่
ครั้งแรกหนูเห็นเห็นเห็นอาจารย์เขียนเต็มกระดานตายคุณเอาไม่หมดไหมเนี่ยอ๋อคุณไม่ต้องไปล่าทั้งหมดแต่คุณเอาแค่คุณ
ขึ้น
So sorry, so sorry.
คุณรู้ แค่คุณประโยคสั้นๆที่คุณเข้าใจ
ใช่ใช่
อือหืออือหือ
ก็เลยเริ่มเปิดใจเออโอเคเขายังชั่วหน่อยจะให้ทั้งกระดานเอาที่ไหน
แต่อาจารย์จะมีอาจารย์จะมีเทคนิคในการสอนเราใช่ใช่อาจารย์จะมีเทคนิคในการสอนเราเหมือนบางวันอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่ต้องไปใส่ใจว่าอันนั้นคือแกมมานั่นนี่อาจารย์ก็จะมาบอกเหมือนกับว่า
ใช่ส่วนมากเราจะไปสนใจแกมมาแหละค่ะ
ใช่พอสุดท้ายอาจารย์
มันมัน
ใช่
จะบอกว่า
เป็นอะไรที่ยุ่งยากมากไอ้แกมมาเนี่ย
อ่า ใช่จริงๆแล้วอาจารย์สอนอยู่ในนี้แหละแต่เราไม่ไม่รู้เองอาจารย์บอกว่า
ค่ะใช่ค่ะ
แฝงไว้แฝงไว้
สิ่งที่มันผ่านมาแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเอ้าใช้นี้ไป
ค่ะอาจารย์เขาแฝงไงคะ
ใช่ใช่เนี่ยเขาจะให้คำอะไรที่ง่ายๆมาเติมเต็ม
อืม อืม
ค่ะ
มาตัวเป็นบุพบทตัวเชื่อมตัวนู่นตัวนี้แต่อาจารย์ไม่ได้มาบอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือบุพบทนะนี่คือกรรมนะนี่คือ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นเวอย่างเงี้ยมาใช้กรรมมีอย่างเงี้ยมา
เอามาเชื่อมให้เราใช่ใช่
มาแทนฉันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าใจตัวมัน
อืม
ก็เลย
เองอะด้วยที่เราด้วยที่เราไม่จำเป็นต้องไปท่องอะไรของมันไง
ใช่ใช่
แต่ถ้า
ค่ะ
อืม
แต่เรา
ใช่ใช่
ต่อไปมันจะเข้าหัวเราโดยโดยที่ไม่ต้องจำอะเราจะรู้ด้วยตัวเองอะจ๊ะ
เพราะ เพราะมันไม่ซ้ำนะคะ
ค่ะใช่
สู้สู้นะ
ค่ะ
ใช่คุณคุณคิดถูกค่ะคุณคิดถูกมากเลย
สู้
อืม
พี่พูดถูกค่ะใช่
ครับ
ๆค่ะ
ขนาดดูซีดีอาจารย์หนูยังดูซีดีสามรอบนะคะหนูถึงจะเข้าใจเพราะหนูแบบ
ใช่ครั้งแรกไม่เข้าใจหรอกพี่ก็เหมือนกันดูซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทีนี้เราก็ย้อน
ความจำ ค่ะ
อ๋อ
กลับขึ้นมาว่าอาจารย์พูดอะไรอ่ะทำไมอ่ะ
จริงค่ะจริงหนู
พอเสร็จแล้วเราจะไปไล่ทีละตัวใช่เหมือนกับวันนี้อาจารย์บอกว่า two dog three dog อาจารย์อาจารย์แฝงแล้วเริ่มบอกแล้วบอกว่าถ้าสองก็เป็น R เป็น is am อ่ะเป็นนู่นเป็นนี่แต่ถามว่าเหมือนกับพี่บอกว่าศัพท์มีอ่ะไม่ใช่ว่ามีแค่ have go ไม่ใช่ว่าไปอย่างเดียวไง go บางที going
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
กำลังทำอะไรอย่างเงี้ยพอดูไปเรื่อยๆเราจะเริ่มเข้าใจด้วยตัวเราเองเดี๋ยวไปจะเป็นต้องไปท่องอาขยานเหมือนกับสมัยก่อนที่อาจารย์สอนเรามาไง
ใช่ค่ะ
โอ้
อาจารย์เขาจะ
อืม
ใช่
มีเทคนิคในการที่จะเชื่อมโยงให้กับเราเข้าใจอ่ะ เราค่อยๆผูก
ใช่ใช่
อือฮึ
ไปแต่ตอนแรกอย่าไปกดดันตัวเองนะอ่านไปเข้าใจไปไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปใหม่
ค่ะ
อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พีสาม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ
อืม
เราต้องดูซ้ำๆดู
หนูไปไม่ถึงไหนเลยหนูวนอยู่
ใช่คือซ้ำๆถ้าไป
ซ้ำๆค่ะ
อืม
ใส่ใจรายละเอียดมันเราจะเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วเราจะพูดอะไรกับเขาเนี่ยอ๋ออาจารย์วันนี้อาจารย์บอกว่าคิวคิวเราอ่านว่าคัดใช่ไหมแต่ก่อนน่ารักใช่ว่า
สุดยอด อืม
อ๋อ
คัด
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ใช่ใช่เหมือนอาจารย์บอกว่า
หนูก็คัดเมื่อเช้าก็คัดทั้งเช้าเลยค่ะ
เหมือนอาจารย์บอกว่า dog เราก็ dog อาจารย์บอกว่า dog มันคนละเรื่องแล้ว
ใช่ดอกค่ะ
เมื่ออาจารย์บอกว่า
ดอก
big แต่ก่อนเราเขียนเราพิมพ์ว่าบออีกก็
ดอก
big อาจารย์บอกว่า big มันตัวตัวตัวชอช้างไปอาจารย์บอกว่ามันแห้งไปมันไม่มีน้ำอ้าวจริงๆครูไม่ได้สอน
ใช่ค่ะ
ใช
เราก่อไก่กอไก่มันจะมีน้ำได้ยังไงอ่ะช
ใช่ค่ะ
อืม
อช้างมันมีน้ำ big มันก็โอเคละเราเริ่มธรรมชาติมันก็ค่อยจะออกอย่างเงี้ยค่ะสู้ๆ
อ่าฮะ
โอ้ใช่
เนาะ
ค่ะ
พี่ก็มั่นใจ
อืม
สู้ๆค่ะ
ว่าพี่ทำได้
ขอบคุณค่ะพี่
สุดยอด
โอ
ได้แน้วคิดจากครูพี่กันได้เยี่ยมมาก
ค่ะค่ะ
คือพี่กันแกเล่าจากประสบการณ์ที่แกเจอมันก็เลยพูดออกมาได้ไงเพราะว่าแกเจอปัญหาแล้วแกแกเทียบเลยว่า
อืม
ปัญหาแกคืออะไรแล้วเราแก้ปลดล็อกได้ยังไง แกเลยพูดออกมาจากความรู้สึก และตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่จะมาเติมเต็มให้พวกเราก้าวไปข้างหน้าได้ นะ ก็แกก็อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยสำเร็จทุกคน เพราะว่าทุกคนการเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็คือ เริ่มต้นก็ต้องมีความหวังแหละ อยากพูดภาษาอังกฤษได้ ถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เมื่ออยากพูดภาษาอังกฤษได้มันก็ต้องมีหนึ่งสอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สามมันก็ต้องมีหนึ่งสองสาม
แต่ว่าบางบางคน
ค่ะ
ไม่ใช่สาม
บาง
ใช่ค่ะก็เพราะมัน
สองหนึ่งนะครับไม่ใช่สามสองหนึ่งก็ต้องมีหนึ่งสองสาม
อุ้ยหนึ่งสองสามเพราะว่ามันมันไม่ใช่ภาษาบ้านเราเนอะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่มันต้องมีหนึ่งสองสามครับ
ใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้
ใช่ใช่
อืม
ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จทุกคนอ่ะเหมือนคนอื่นเข้ามาก็จะมองเห็นพวกเราพูดเอ้ยน่าเบื่อน่ารำคาญก็จะออกไปอย่างเงี้ยเพราะเพราะว่าเขาไม่ได้มีเป้าหมาย
อืมหลายอย่าง
คืออันนั้นก็ใช่ค่ะเขาไม่มีเป้าหมาย
ที่ เขาไม่ได้เปิดไม่เขาไม่ได้เปิดเขาไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดตัวเองไงแต่ถ้าเปิดยอมรับมาแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยมันก็คือสิ่งสำคัญเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ว่าแค่ไปเรียนเอาตัวหนังสือแล้วมาเข้าใจอาจารย์
อืม
ครับ
ค่ะ
พูดเนี่ยมันเหมือนกับว่าอาจารย์เป็นเปิดให้เราอ่ะ
อืม
เปิดสมองเปิดใจเราให้ยอมรับกับมันเนี่ยไม่ใช่ว่าอาจารย์จะมาบีบบีบให้ถามว่าแล้วทำไมไม่เรียนทำไมพูดอะไรไร้สาระอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอาจารย์เปิดให้เราสนุกกับมันให้
ใช่ ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราพร้อมที่ ถามว่าตัวหนังสือเนี่ยเราไปอ่านที่ไหนก็ได้แต่เมื่อไหร่เราเข้าใจเราหยิบตัวนั้นหยิบตัวนี้ Google เยอะแยะ แต่ทำไมเราไม่
ใช่ค่ะ
ใช่
เปิดตัวเองอ่ะลองเปิดตัวเองสิถ้าเราเปิดตัวเองเราก็สามารถที่กล้าที่จะพูดมันออกมาอย่างเงี้ย มันก็อย่างเงี้ยเราได้คุยกันได้แล้วเราเปิดเราเราแล้วไง
ค่ะถูก
อืม
ทำให้เราได้อะไรมันมากกว่าบางคนเขาเข้ามาเขาเหมือนกับอะไรเนี่ยมาวันนี้ไม่เห็นได้อะไรเลยตั้งชั่วโมงนึงมาพูดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะมีลักษณะแบบนั้นก็มีเนาะ
อือฮึ ค่ะค่ะ
ที่เนี่ยในกลุ่ม
ครับ
มี
นี้ ทางคนเขาบางคนเข้ามาเขาอยากพูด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 เพื่อที่จะเอาเอาตัวเขาเองออกไปไง แต่จริงๆแล้วมันตัวตัวได้ตัวแฝงที่อาจารย์ค่อยๆเปิดเราค่อยๆถามค่อยๆพูดมาแชร์ประสบการณ์กัน
อืม ครับสุดยอด
บางครั้งเอ๊ะเราทำไม
ค่ะ
เราจะมีตั้งคำถามกับตัวเองอยู่บ่อยใช่ไหมทำไมเรามันโง่ทำไมเราไม่ได้คือจริงๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะทำไมคนอื่นเขาเก่งทำไมเราไม่เก่งอะไรประมาณ
อืม
เออยิ่ง
นี้อะค่ะ <chuckles>
ยิ่งชาวบ้านเราอ่ะเหมือนกับ
จริงเลยค่ะใช่เลย
เราเพิ่งมาเรียนไงเรา
ใช่ไหมคะ <chuckles>
ใช่ใช่ยิ่งบ้านเราเนี่ย
ต้องค่อยๆไปเราเพิ่งมาเรียนอืม
ทำไมเด็กแค่แค่จบป หก แล้วทำไมมันพูดกับสามีเขาเก่งนู่นนี่นั่น
อืม
อือฮึ
แล้วทำไมเราก็ไม่ใช่ว่าจากโนเนมมาจากไหนเราก็เรียนจนหัวทำไมเราพูดไม่ได้
อืม
ใช่
เนี่ยทำไมเราถึงโง่แต่ ให้โทษตัวเองอยู่ตลอดเวลาพอมาได้คุยกับอาจารย์เราก็เปิดเราไม่ได้โทษตัวเองแล้ว
อืม
เมื่อเมื่อเรารู้แล้วคือจริงๆเราเหมือนอาจารย์บอกว่าหาเพชรหาทองมันมากกว่าที่จะหาโปรแกรมเรียนไงเหมือนอาจารย์บอกอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
กว่าที่จะเจอไม่ง่ายไม่มันไม่ง่าย
ถูก <laughs> เดี๋ยวนี้โปรแกรมเรียนมากมายเยอะแยะอยู่ที่ว่าเรา
ใช่ใช่
อืม
จะเลือกเรียนยังไงอะค่ะ
แต่ถามว่าอาจารย์เขาก็เขาเขาก็สอนดีก็อาจารย์เขาเก่งมากแต่มันไม่ใช่กับเราไง
อืม
ใช่บางทีแบบ mindset มันไม่ตรงกันอะไรหลายๆอย่าง
มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการไง ต้องหลายๆอย่างอ่ะ จะถามว่าเหมือนกับศัพท์อะไรในหัวเมื่อไหร่เราไม่ได้ใช้เราก็พูดออกมาไม่ได้เหมือนพี่อ่ะไม่รู้ว่า
มันต้องคลิกกันมันต้องคลิกกันอืม
well มันคือดี good มันคือดี beautiful ทำไมพี่ถึงพูด
อ๋อ ค่ะใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่
คือแมว dog คือหมาทำไมเราพูดไม่ได้ไม่รู้
ใช่ค่ะคำคำว่าดีนี่ก็พูดได้หลายอย่างอะค่ะ
ถามเนี้ยนายก ใช่ใช่ good well very good เขาได้หมดอ่ะมันได้ทุกอย่างไหนก็ได้ไฟก็ได้อะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะใช่
อืมจะเอาอะไรอีกวะตี
ใช่ไหม ทำไมปากมันไม่ออกอ่ะนั่นแหละสำคัญอ่ะ
ถูกค่ะ
อืม
ทำยังไงเราที่จะกล้าที่จะออกพูดออกมาเข้าใจอ่ะ
<chuckles>
นี่แหละตรงนี้แหละบางทีอาจารย์เหมือนกับเหมือนกับทอล์กโชว์เหมือนอาจารย์ที่มาพูดอะไรเงี้ยเหมือนกับเขาแบบอาจารย์เขาไม่ได้
ค่ะ
แค่สอนให้เรารู้อาจารย์เขาพยายามเปิด เปิดให้เรายอมรับกับมันให้เราเข้าใจตัวเราเอง
อือฮึ
ค่อยๆเข้าใจค่ะ
ให้เรา ใช่ใช่ค่อยๆทำค่อยๆนี่ไปแต่ถ้าใครอยู่ในสิ่งแวดล้อมเหมือนกับ
อืม
อะไรนะคะ
คุณกัญญาพัฒน์
กัญญพัฒน์
แอนก็
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
คุณกัญญาพัฒน์ใช่ไหมกัญญา
อันนี้พี่กัน
ค่ะ
พัฒน์
อันนี้พี่กันเหมือนกันอันนี้พี่กันเนาะ ก็
ค่ะ
ก็ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมอันนั้นก็ไปต่างประเทศอยู่ก็เราก็จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมตรงนั้นแต่เราก็
คือคือทางนี้คือจะคุยบ่อยไงคะบางทีบางทีเพื่อนบางทีเพื่อนอ่ะเขามี
แต่แต่
boyfriend ใช่ไหมเขาก็บอกว่าให้ไปเป็นอ่า
ใช่
อืม
ล่ามให้เขาอะไรเงี้ย
เพื่อนเขาหน่อยเพื่อนเขาหน่อย
เราก็ต้องไปมันก็เลยได้ใช้ทุกวันไงคะก็
อืม
ใช่ใช่
สุดยอด
ต้องไป
แต่
<laughs> translate ให้เพื่อน
แต่ว่า
ค่ะ
ใช่ใช่บางคนเนี่ยเขามีแฟนแต่เขาพูดเป็นคำไง
บางทีนี่รู้ไหม ฝรั่งเขากลับมาชอบเราอีก <chuckles> บอกว่ามันไม่ใช่มันไม่แฟร์สำหรับเพื่อนฉัน
อืม
ใช่เพราะว่าตัว
ฉันมี
อืม
เอง
boyfriend แล้วอืม
ตัวเองตัวเอง friendly ไงเขาก็เลยชอบ
ค่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าตัวเอง
เขาชอบ
ใช่
ไม่เครียดไม่นู่นไม่นี่ใครก็ต้องอยากอยู่กับคนที่
ก่อนจะเป็นคน friendly มากค่ะ
friendly อยู่ตลอดเวลาใครก็ชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าจะมา
อืม
ใช่
เครียดมานู่นมานี่มันไม่มีเวลาที่ต้องเป็นแบบนั้นแล้วไง
ค่ะ
อือฮึใช่
ก็เราก็ไปถูกทาง
อืม
มัน
แต่คนที่มีแฟนฝรั่งเขาจะพูดเป็นคำๆเป็นนู่นเป็นนี่ แต่เราไม่ใช่ต้องการที่จะมาพูดแบบ
ค่ะ
ถึงจะมีแฟนฝรั่งไม่ได้มาพูดเป็นคำๆเราอยากจะผูกเราอยากจะอะไรให้มันมากกว่านั้นเราอยากจะเป็น
อืมค่ะใช่
อืม
พิธีกรเราอยากจะเป็นอะไรที่มัน entertain ที่มันเยอะกว่านั้นน่ะ เราทำยังไงเราถึงจะเป็น
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเราไม่ต้องการแค่ถามว่ามันสื่อสารมันได้เขาเข้าใจเพราะว่าเขาพร้อมที่จะ
อ่า
ค่ะเรียนเรียนกับอาจารย์นี่เก่งแน่นอนค่ะ
เข้า
โอ้
แน่นอนแน่นอน
ชัวร์
ยแค่
ที่
เราต้องว่าเก่งไว้ก่อน
เปิดหน้าบ้านไว้
แค่คุย
เอาเก่ง
รอรับ
ถาม
ไว้ก่อน
แล้ว
ว่ามี
เก่งไว้ก่อน
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอาจารย์
วันนี้ผมมีก็มีความสุขนะอาจารย์ก็ถือว่ามีความสุขที่ก็ขอบคุณพี่
อืม
อ๋อเจอนัก
การ ขอบคุณคุณกัญญาพัฒน์ขอบคุณพี่ชยา
เจอเจอนักเรียนใหม่นี่มีความสุขมากเลยค่ะอาจารย์
ที่ ที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ดี
จะพยายามเข้าทุกคอร์สทุกชั่วโมงค่ะ
ๆ ได้เลยแล้วก็พยายามเข้ามามันจะได้เป็นการกระตุ้นเรา
เพราะพี่พี่โชคดีที่จองไอ้นี่ได้ใช่
ดีดี
ด้วย
ใช่
วันละไม่กี่ชั่วโมงเองค่ะวันมันไม่นานอ่ะเราก็
ค่ะ
มันไม่
วันละ
เข้ามาได
นานหรอก
้
ชั่วโมงแต่อาจารย์ก็จะก็จะเลยให้เราอยู่ถ้าอาจารย์ไม่มี
เราค่อยไปเรียนในวิดีโอเอา เราค่อยไปเรียนในวิดีโอเอา ไปหาสมาธิเรียน
ค่ะ
ใช่
เอา
อ่าถ้าอาจารย์
ค่ะ
ครับ
ไม่มีงานอื่นอาจารย์ก็จะเลยเวลาให้เราอยู่มั่งเพื่อคุย
ค่ะ
อืม
เพื่อเปิด
อืม
ค่ะใช่ใช่
ใจเราเพื่ออะไรเราไม่เช็ค
พอดีอาจารย์ก็จะมี
อือฮึ
แต่ถ้าอาจารย์มีชั่วโมง
คลาสต่อไป แต่ว่าขณะนี้ก็มีความสุขแล้วแหละ
ใช่ถ้าอาจารย์มีคลาสอาจารย์ก็จะก็จะไอ้นี่กับ
อ่า ใช่
ค่ะ
เราก็จะปล่อยก็ถ้าไม่มีคลาสอาจารย์ก็จะมาคุยกับเราแบบนี้ให้เราเข้าใจเนาะ
ใช่ใช่ นะ แต่ทั้งหลายทั้งปวงให้กลับไปดูวิดีโออาจารย์นั่นแหละ
ค่ะ
ไปดูไล่ดูดีๆ ดูให้ละเอียดแล้วพูดตาม เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะมีความเข้าใจขึ้น
ค่ะ
การที่เราเรียนอะไรก็ช่างที่เรียนด้วยความไม่เข้าใจมันไปไม่ได้ไกลหรอกครับ มันไม่ได้ไกล พยายามทำความเข้าใจด้วยตัวเอง บางครั้งวิธีที่ครูบอกมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ
มันอาจจะมันต้องเกิดจากประสบการณ์เราด้วย เอ่อ มาประยุกต์กัน
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
มันถึงจะ มันถึงจะเติมเต็มเราได้ดีที่สุด เพราะว่าประสบการณ์แต่ละคนมันมันต่างกัน คืออาจารย์ก็ได้เป็นแนวกลางๆ
ค่ะ
เป็นแนวทางกลางๆ ก็เขาเรียกว่าหลักสูตรแกนกลางของประเทศไทยอย่างเงี้ย ไอ้ที่เฉพาะพวกเราเราก็ต้องไปดูไปเจาะมาอีก
อือฮึ
ไปเรียนไปเจอปัญหาก็แก้ด้วยตัวเราอย่างเงี้ยครับ ก็ผสมกันไป มันก็จะโอเคเนาะ ก็จะประมาณนั้น
ค่ะ
อ่า ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเราเจอกัน เจอกันครั้งหน้านะครับ เพราะว่าวันนี้ก็มีคลาสสอนนะครับ มีคลาสสอนอยู่เหมือนกัน ก็จะได้สอนคุณกันด้วยนะ คลาสสี่โมงเย็น ก่อนคุณกันก็ได้สอนลูกศิษย์ระยอง
สี่โมงค่ะสี่โมง สี่
โอ้
ก่อนคุณกันจะได้
โมง
ย
สอนลูกศิษย์ระยอง ตอนนี้ลูกศิษย์ระยองรออยู่นะครับ นักเรียนม.ปลายนะครับ โอเคเลยขอให้ทุกคนมี
ค่ะ
โอเค
ความสุขสู้ต่อไป มีความสุขกับภาษาอังกฤษนะครับ
บ๊ายบาย
อ่
ขอบคุณมากค่ะ
Bye bye Have a
า
พี่
great day.
ค่
Okay,
Bye for
ะ
see
now.
ค่ะ
you
Yeah, see you next
see
ขอบคุณ
time.
you
บ๊าย
ค่ะ
Yeah.
บาย
see you
see you next time.
See you, see you.
อ่า
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna Fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get here? I'm officially confused.